และเพื่อให้ท่านผู้ชมเห็นภาพนะฮะว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นที่บริเวณเกาะเสม็ดนะฮะ
ครับ
ผู้สื่อข่าวของเราคุณพัชรประพลพุ่มประพันธ์นะฮะอยู่ที่นั่นแล้วก็จะพาท่านผู้ชมลงเรือท่องไปตั้งแต่อ่าวพร้าวไปจนถึงทางเหนือของเกาะเสม็ดคิดซะว่าไปเที่ยวกัน
เที่ยวกัน
ไปเที่ยวกันนะฮะ
ไปแถวอ่าวขาม
อ่าวขามไปเลยฮะเชิญเลยครับ
ครับคุณผู้ชมครับเราล่องเรือออกมาจากบริเวณอ่าวพร้าวนะครับอ้อมเกาะมาเรื่อยๆครับตอนนี้มาถึงอ่าวขามแล้วน้ำทะเลนะครับในจุดนั้นเนี่ยสามารถที่จะดูดซับน้ำมันบางส่วนที่มีปริมาณหนาแน่นออกไปครับแต่ว่าดูน้ำตรงนี้ครับอ่าวขามเราจะพบว่ามีคราบน้ำมันลอยออกมาบางส่วนนะครับเดี๋ยวตักให้ดูครับอันนี้คือมองเห็นเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับแต่ว่าถ้ามองด้วยตาเปล่าไม่แน่ใจว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่ามันจะเป็นสีรุ้งเลยนะครับ เดี๋ยวตักให้ดู เนี่ยครับ น้ำมันที่ยังลอยอยู่นะครับ บริเวณอ่าวขามจุดนี้เนี่ยห่างจากบริเวณอ่าวพร้าวมาคือติดกันเลยนะครับนี่คือน้ำมันที่เราตักได้มาเดี๋ยวดูอุปกรณ์อื่นครับ ว่า มีอะไรที่พอจะเห็นชัดอีก เดี๋ยวผมลองเอาผ้าซับลงไปแล้วกันนะครับ แล้วก็จะเห็นน้ำมันติดออกมานะครับค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับคือมองไปเนี่ยคือตลอดระยะทางเนี่ยมีน้ำมันหมดเลยนะครับจะเป็นคราบบางๆที่เราเห็นอยู่เนี่ยแล้วก็ถ้ามองไปอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย จะเป็นคราบที่ยาวไปเลยนะครับ เลยจากจุดนั้นไปประมาณ500 เมตรก็จะมีเรือซึ่งเป็นเรือที่มีทุ่นกันอยู่นะครับห่างไปประมาณ500 เมตรเท่านั้นแต่ว่าเพื่อให้เห็นภาพนะครับเดี๋ยวเราล่องเรือไปเรื่อยๆเลยนะครับ คุณผู้ชมครับออกมาจากตรงอ่าวขามประมาณ100 เมตรนะครับติดกันก็จะเป็นแหลมพระแหลมพระก็จะเป็นเขาที่อ้อมไปแล้วก็จะไปถึงท่าเทียบเรือเสม็ดนะครับเราดูตามแผนที่นี้นะครับเข้าไปดูใกล้ๆกัน ตอนนี้เมื่อกี้นี้เราออกมาจาก อ่าวพร้าวนะครับอ่าวพร้าวคือจุดนี้ที่เป็นเวิ้งๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยน้ำมันหนาแน่นอยู่แล้วก็พยายามที่จะกู้กันนะครับทีนี้เราก็ล่องเรือออกมาถึงอ่าวขามนะครับอ่าวขามยังมีน้ำมันอยู่เมื่อกี้ที่ผมให้ดูตอนนี้เราอยู่ที่แหลมพระครับแหลมพระแล้วเดี๋ยวเราจะอ้อมไปทาง แหลมน้อยหน่าแล้วก็กลับเข้ามาที่ท่าเทียบเรือเสม็ดนะครับตรงนี้ซึ่งก็ยังพบว่ามีน้ำมันบางส่วนกระจายอยู่เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่เราอ้อมแหลมน้อยหน่ามาแล้วนะครับคลื่นลมในทะเลนี่แรงจริงครับแล้วก็ความแรงของคลื่นได้พัดพาน้ำมันบางส่วนจากอ่าวพร้าวมาตามระยะทางที่ผมให้ดูนะครับตอนนี้ก็มาอยู่ที่ตอนนี้เราอยู่น่าจะอยู่ตรงอ่าวน้อยหน่านะครับอ่าวน้อยหน่าจุดสุดท้ายก็จะไปเจอที่ท่าเทียบเรือเสม็ดนะครับตอนนี้ปริมาณน้ำมันในจุดนี้เนี่ยเหลือ น้อยลงคือจะไม่เป็นแผ่นฟิล์มหนาๆเท่ากับ 2-3 จุดที่เราผ่านมานะครับน้ำตรงนี้ค่อนข้างที่จะใสอยู่แต่ก็มีบางส่วนนะครับที่ถือว่ามองประเมินด้วยตาเปล่าแล้วเนี่ยจะค่อนข้างกระจายไปทางนู้นมากกว่าเพราะว่าจุดนี้ทิศทางของลมที่จะเข้ามานะครับก็ค่อนข้างที่จะไม่แรงมากแต่ว่าจะออกไปทางฝั่งขวามือของผมค่อนข้างที่จะเยอะเพราะฉะนั้นตัวทุ่นเขาก็เลยเอาไปกั้นไว้บริเวณรอบนอกนะครับห่างจากนี้ไปประมาณ500 เมตรนะครับนี่เพราะจากตรงอ่าวขามมายังอยู่ในช่วงของการติดตามสถานการณ์อยู่ครับแล้วก็ยังอยู่ในช่วงของการประเมินนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีผลกระทบในเรื่องของสัตว์น้ำหรืออะไรต่างๆเองเนี่ยก็จะมีการรายงานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดซึ่งมีศูนย์บัญชาการอยู่ตรงบริเวณอ่าวพร้าวครับนี่เป็นสถานการณ์ที่เรามาล่องเรือในทะเลเกาะเสม็ดครับ
นี่นะฮะโอเคไหมฮะ
อันนี้ก็
โอเคครับ
ทะเลสีดำ
ทะเลสีดำนะฮะก็ติดตามต่อไปนะครับว่า
เหมือนในเพลงเลย ครับ
พรุ่งนี้จะดีขึ้นก็ต้องดีขึ้นนะฮะ
ครับ
ครับ
เพราะวันนี้ตามข่าวบอกว่าดีขึ้นกว่าเมื่อวานนี้เกือบ 50%
ครับ
นะฮะฉะนั้นพรุ่งนี้ก็ต้องดีขึ้นนะครับ
เอาละฮะเดี๋ยวเราพักกันอีกสักครู่ไหม
เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับเชิญครับ
ครับ
ครับ